เฮ้ออยากได้
ซึ่งตรงนี้ค่ะสังเกตว่ามันจะคล้ายๆตัว Z ตัวนี้ค่ะมันจะล้อกับตัวชื่อรุ่นของเขาก็คือ Z Premier นี่ค่ะเดี๋ยวออยลองเปิดให้ดู แบบนี้ ซึ่ง gen เก่าอะถ้าสมมติว่าเดินมาเปิดจากด้านหลังอะมันจะยังไม่เป็นออโต้ขึ้นมาจะต้องออกแรงดึงนิดนึงบริเวณหนังภายในของ Vellfire คันนี้ค่ะก็คือเขาจะเป็นหนัง
ครับ
Nappa แท้ทั้งคันเลยนะคะ
อื มสวัสดีครับผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจริงๆแล้วผมกำลังจะเข้าไปกินข้าวนะครับแต่นึกขึ้นได้ครับว่าเมื่อวานเนี่ยเราถ่ายคลิปไว้คลิปหนึ่งนะครับพอดีว่าเราไปทำธุระแถวศรีนครินทร์ครับแล้วก็ไปเห็นรถคันหนึ่งครับที่กำลังเปิดตัวอยู่ตอนนี้เลยนะครับเป็นรถนำเข้านะครับแล้วเราก็ไปผ่านโชว์รูมโชว์รูมนี้นะครับซึ่งเขาเป็นโชว์รูมนำเข้ารถหรูเลยนะครับเราก็เลยถือโอกาสเข้าไปขอถ่ายมานะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้สำหรับใครที่ประสบความสำเร็จนะครับหรือว่าสำหรับใครที่มีทีมงานนะครับส่วนใหญ่เขาจะต้องถอยรถรุ่นนี้เลยนะครับเพราะรถรุ่นนี้เป็นรถที่ค่อนข้างที่อเนกประสงค์นะครับแล้วก็มีความใหญ่โตหรูหรานะครับและที่สำคัญเลยถ้าเกิดว่าลงจากรถคันนี้เนี่ยจะมีความภูมิฐานขึ้นมาทันทีนะครับรถคันนี้นะก็คือ Alphard Vellfire ตัวใหม่นั่นเองเมื่อวานนี้เราเห็นรถนะครับเราก็เลยเลี้ยวรถเลยนะครับแล้วก็เข้าไปถ่ายเลยนะครับที่คาร์ลอฟศรีนครินทร์และจริงๆรถคันที่เราไปถ่ายเมื่อวานนะครับก็คือเป็นรถ Vellfire ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าสำหรับรถ Vellfire ตัวใหม่ล่าสุดนะครับจะมีอะไรเจ๋งๆบ้างนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปชมกันครับไปครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กับที่ปรึกษาการขายที่คาร์ลอฟแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ออยที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำอยู่ที่สาขาศรีนครินทร์สำนักงานใหญ่ค่ะ
ปกติแล้วคาร์ลอฟมีทั้งหมดกี่สาขาครับ
หลักๆจะมีอยู่ทั้งหมดสองสาขาค่ะ ก็คือสาขาศรีนครินทร์สาขานี้
ครับ
กับอีกสาขาหนึ่งก็คือสาขารามอินทราค่ะ
ขอสอบถามลงไปลึกอีกนิดนึงปกติคาร์ลอฟนี่นำเข้ารถประเภทไหนบ้าง
ได้ค่ะ เออเรานำเข้ารถหลายประเภทมากค่ะ
ครับ
ทั้งรถยุโรป รถญี่ปุ่น เราจะดูว่าตลาดในณตอนนั้นนะคะนิยมอะไร
ครับ
เอออย่างรถญี่ปุ่นนะตอนนี้สิ่งที่เราขายโดดเด่นมากๆเนี่ยก็คือจะเป็นรถอัลพาร์ดค่ะ
ส่วนใหญ่ผมเห็นว่าคนที่ใช้ Alphard เนี่ยจะติดสติกเกอร์ด้านหลังเนี่ยคาร์ลอฟเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เป็นเพราะว่าเรานำเข้าค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับทำไมเราถึงขายได้เยอะก่อนทำไมลูกค้าถึงจะต้องเข้ามาที่คาร์ลอฟ
ใช่ค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคาร์ลอฟอะค่ะเขาเป็นโชว์รูมมหาชนนะคะ
ครับ
ที่ไม่ได้เป็นแค่เต็นท์ขายรถ เราเป็นบริษัทมหาชนที่นำเข้ารถ Toyota Alphard อะเป็นจำนวนเยอะมากๆ
อืม
เป็นอันดับต้นๆของประเทศเลย
โอ
ต้รงนี้ค่ะก็เลยอาจจะเป็นที่ทำให้ลูกค้ามีความเชื่อถือ
ครับ เชื่อถือฮะ
ในการมาจบการขายที่คาร์ลอฟได้ค่อนข้างเยอะค่ะ
อืมพอเยอะจริงๆคือแบบไปไหนมาไหนเราก็จะเห็นว่าเป็นสติกเกอร์คาร์ลอฟกันทั้งนั้นเลยถ้าเกิดเราเห็น Alphard หรือว่า Vellfire สมัยหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือมีตัวใหม่แล้วอันนี้เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยสวยมากคันนี้นี่เป็น
ค่ะ
gen ไหนอะไรยังไงพี่
คันนี้จะเป็น Vellfire นะคะ
ครับ
เป็น Vellfire สองจุดห้า Hybrid นะคะ เป็นตัว Z Premier ตัวนี้เนี่ยเพิ่งมาถึงเมื่อ
อืม
ไม่กี่วันที่ผ่านมาเองนะคะลงเรือมาสดๆร้อนๆเลย
ครับ อืม
คันนี้เนี่ยเขามีออปชันที่ค่อนข้างเยอะกว่าเจนเก่าค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะคะ อย่างบริเวณกระจังหน้าเนี้ยค่ะ
ครับ
ตัวเก่าอ่ะเขาจะมีความเป็นโครเมียมสีเงิน
ใช่
แต่อันเนี้ยจะเป็นสีดำหมดเลย อันเนี้ยเป็นลักษณะเด่นอย่างหนึ่งเลยนะคะ หาได้ค่อนข้างยาก จะมีความดุดัน
ครับ
มีความสปอร์ต รวมไปถึงไฟ แอล อี ดี สาม ดวงตรงนี้ Cornering Light แล้วก็รวมไปถึงโครเมียมตรงนี้ด้านข้าง
อืม ครับ
ในหน้า Vellfire อันเนี้ยค่ะ คือลักษณะเด่นของเขา เขาจะมีความสปอร์ต ความเท่ของเขา อันนี้เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วใน
อ่า
Vellfire
คือถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะเห็นถึงความหรูหรา
ค่ะ
อ่า แต่รอบนี้คือมันเห็นถึงความดุดัน
ใช่
มันดุดันแล้วมันคมเข้มมากๆ จริงๆมันก็คือเป็นอ่าสแตนเลสแต่เป็นสีรมดำ
ใช่ค่ะ
นะครับ ไม่ใช่ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ หรือว่าไม่ใช่วัสดุที่เป็นวัสดุเหล็ก หรือว่าเป็น
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็โลโก้อันนี้เขาจะเป็นโลโก้แก้วอยู่แล้วแหละ คือเขาจะมีพวกเซ็นเซอร์อยู่ในตัวโลโก้ ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อย่างอันนี้ครับ ตัวคิ้วด้านล่างเนี่ย อันนี้คือมีมาให้เดิมๆเลยอืม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือมาจากโรงงานจากญี่ปุ่นค่ะ
ครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาแตกต่างจากตัวเก่าแบบสิ้นเชิง
ใช่ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วอันนี้คือตัว All New เลยใช่ไหมครับ คือเป็นการพัฒนาใหม่ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
ม ตอนนี้เครื่องยนต์เขาใช้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า
สองจุดห้า ไฮบริด
ไฮบริด
เบนซินค่ะ
นะครับ แล้วเขามีทั้งหมดกี่ตัวครับในตัวเครื่องยนต์ของเขา
ปกติแล้วค่ะ Alphard Vellfire เนี่ย ทุกอย่างจะเป็นเบนซินนะคะแต่ว่าจะแบ่งเป็นเบนซินไฮบริดกับเบนซินล้วน
ครับ ครับ
เบนซินล้วนก็คือน้ำมันล้วนไม่มีเครื่องยนต์ไฮบริดมาผสมนั่นเอง
อืม ครับ ด้านข้างเนี่ยจริงๆเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างครับ
ก็คืออย่างที่สังเกตเห็นได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็บริเวณคิ้วตรงนี้ค่ะ ตัวเจนเก่าอะค่ะ เขาจะเป็นสีเงิน
อ่า
สีเงินเลย อันนี้เขาก็จะมีความรมดำออกมา เป็นสีเข้มๆขึ้นมา
ใช่
ตรงนี้ก็เป็นลากยาวมาเลย ซึ่งตรงนี้ค่ะ สังเกตว่ามันจะคล้ายๆตัว Z ตัวนี้ค่ะ มันจะล้อกับตัวชื่อรุ่นของเขาก็คือ Z Premier เป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่น
อื ม แล้วอย่างเส้นสายหรือว่าขนาดของด้านข้างครับ ระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่
ค่ะ
มีขนาดที่มันเปลี่ยนไปหรือว่ามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างไหมครับ
คันนี้ค่ะ ก็คือกว้างกว่าเดิม
อืม
ยาวกว่าเดิม แล้วก็สูงกว่าเดิม
ครับ
ผู้ที่นั่งโดยสารด้านในอ่ะ บอกได้เลยว่าไม่รู้สึกอึดอัดแน่นอน ขนาดคันเก่าอ่ะ
อืม
แคบกว่านี้ยังไม่ได้รู้สึกอึดอัดอยู่แล้ว
ใช่
แต่คันนี้ค่ะ ก็คือแบบว่ากว้างกว่าเดิม ทำให้รู้สึกแบบนั่งสบายกว่าเดิมแน่นอน
ครับ แต่ถ้าเกิดว่าดูมิติจริงๆแล้วอ่ะเหมือนบานกระจกก็จะใหญ่ขึ้น เนี่ยอย่างตัวกระจกความสูงของเขาก็ใหญ่ขึ้น ด้านหน้าตรงนี้ก็เหมือนมีความใหญ่ขึ้น ของเก่าก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบเล็กๆนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นด้วยขนาดรถที่เขาเพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยล้อแม็กเขาให้ล้อแม็กมาขนาด สิบเก้า นิ้วเลย
สังเกตว่ามีความเป็นรมดำด้วย ล้อกับตัวรถขอบรถรอบคันก็คือจะล้อกันหมดเลย
อืม ทำให้รถคันนี้แบบคงลุคความดุดันเอาไว้
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้ารถที่เป็นสีอื่น อย่างสมมติถ้าเป็นสีขาว แล้วพวกของแต่งต่างๆ พวกคิ้วต่างๆ นี่ก็จะเป็นสีรมดำแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม น่าจะดุมากขึ้นอีกนะ น่าจะแบบเห็นถึงความแบบตัดกันของสี เพราะสีดำเนี่ยด้วยความที่แบบพอเป็นสีดำอยู่แล้ว มันก็ดูดุไปอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ นี่ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยผมชอบดีไซน์ไฟมากเลย นะครับไฟนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี Light Guiding เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มีอะไรที่แตกต่างจากของเดิมบ้างครับ
สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือแน่นอนค่ะตัวอักษร
ครับ
ตัวนี้ Vellfire
อืม
นะคะ แล้วก็รวมไปถึงสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ตัวเปลี่ยนเป็น เอช อี วี ปกติตัวเก่าเขาก็จะมีความเป็นแบบไฮบริด แล้วก็รวมไปถึงคิ้วตรงนี้ค่ะ เพิ่มเข้ามา ซึ่งปกติตัว gen ปัจจุบันเนี่ยเขาจะไม่มีคิ้วโครเมียมแบบนี้นะคะถ้าสมมุติอยากได้คิ้วแบบนี้ต้องไปซื้อชุดแต่งเพิ่มใช่ค่ะ
อืม แต่งเพิ่มใช่
อันนี้คือบาร์แบบนี้จากโรงงานเลย แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะ
ครับ
ของ gen เนี้ยที่ไม่มีใน gen เก่า นั่นก็คือวิธีการเปิดฝาท้าย gen เก่าเนี่ยเขาจะต้องเปิดจากตรงนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับ
แต่อันเนี้ยเขาเพิ่มความสะดวกสบาย เด็กก็เปิดได้ คนชราก็เปิดได้ค่ะ ปุ่มจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ ซึ่งมีทั้งสองข้างเลยนะคะ ทั้งซ้ายและขวา
อืม
มีปุ่มเปิดแล้วก็ปุ่มปิด
ครับ
นี่ค่ะ เดี๋ยวออยลองเปิดให้ดู แบบนี้ ซึ่ง gen เก่าอะถ้าสมมติว่าเดินมาเปิดจากด้านหลังอะมันจะยังไม่เป็นออโต้ขึ้นมา จะต้องออกแรงดึงนิดนึง
อ๋อ
แน่นอนว่าเด็กหรือคนที่มีแรงน้อยๆอะ
ใช่
ยังไม่สามารถเปิดได้แน่นอน
อันนี้คือสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็ผมชอบมากเลยนะดีไซน์เขาเนี่ยฝังอยู่ในไฟแล้วก็แบบกลมกลืนกับไฟมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยแล้วก็ลูกเล่นของตัวไฟต่างๆเนี่ยคือเขาจะมีเป็นสีดำอ่ะคืออยู่ในตัวไฟเลยนะแล้วรถอ่ะคือถ้าเกิดใครที่เป็นสายแต่งนะไม่ต้องทำอะไรเลยจริงๆคือแบบมันสวยอยู่แล้ว แค่จัดทรงลงล้อนี่จบเลยนะจริงๆล้อเดิมมาก็สวยแล้วนะนี่แล้วก็ด้านหลังจริงๆเราก็จะเห็นถึงความที่มันกว้างขึ้น
ใช่ค่ะ
ของด้านหลังอยู่แล้วนะครับอย่างตัวพวกเบาะอะไรต่างๆนี่มีลูกเล่นหรือว่ามีฟังก์ชันอะไรพิเศษไหมครับ
สิ่งที่โดดเด่นเข้ามาด้านในในของตัว Vellfire เนี่ยเขาจะมีสีใหม่เข้ามาก็คือสี Sunset Brown ก็คือสีน้ำตาลแบบนี้ ซึ่งบอกก่อนนะคะว่ามีเฉพาะใน
อืม
Vellfire เท่านั้น สีเพิ่งมาใหม่มันค่อนข้างโดดเด่นมากๆ แล้วก็รวมไปถึงออปชันก็คือเป็นเบาะมิกกี้เมาส์สามารถปรับไฟฟ้าได้ ปรับไฟฟ้าทั้งพนักพิง แล้วก็ที่รองน่อง
และอย่างตัวหลังเนี่ยเราสามารถที่จะพับเก็บไปได้ไหมครับ
พับได้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องทำให้เบาะหลังเนี่ยเขาจะมีลูกศรบอกตรงนี้
อ๋ออ่า
ที่ตัวเบาะกับที่พื้นจะต้องให้ตรงกันทำตามหมายเลขก็คือหมายเลขหนึ่ง
นะ
นี่ค่ะ เลื่อนให้ตรงกันแบบนี้
อ่า
ก่อนที่จะทำการพับเบาะแนะนำให้ถอดหัวหมอนออกก่อน ไม่อย่างนั้นนะคะ เวลาที่เบาะพับไปแล้วอ่ะ หัวหมอนตัวเนี้ยมันจะไปชนกับเบาะคู่หน้าทำให้คู่หน้าเบาะเสียทรงได้ ต่อไปหมายเลขสองค่ะ เราก็จะพับตรงนี้ ทำอันนี้วิธีการพับเบาะของเขาก็เหมือนเจนเดิมค่ะ
อืมอ๋อข้างหลังยังเหมือนเดิม
มีอันนี้ ใช่ค่ะ ดึงตัวยึดเบาะค่ะ ให้เบาะเขาไม่โคลงเคงเวลาที่รถเคลื่อนที่
อืม มีอยู่อย่างหนึ่งผมว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสาวกของ Alphard Vellfire ผมว่าจุดเนี้ยเขาก็ไม่ชอบตั้งแต่ตัวเก่าเนาะบางคนก็บอกว่ามันมันยุ่งยากมันลำบากนิดนึงถ้าเป็นแบบลักษณะที่เป็นไฟฟ้าน่าจะเฟี้ยวเลยนะเออแต่ก็โอเคเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะก็คงไม่ได้บ่อยมากที่จะต้องทำแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้บรรทุกของหรือว่าไม่ได้ใส่ของจริงๆมีคนนั่งก็ปล่อยเต็ม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันดีกว่าต้องบอกเลยว่าด้วยสีของตัวเบาะนะครับที่เป็นสีพิเศษแบบนี้เนี่ยพอไปอยู่กับภายในที่ออกแบบมาสวยๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าดูหรูหราแล้วก็ดู มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็ดูคมมากขึ้นดูดุมากขึ้นสวยมาก โอเค เดี๋ยวมาดูด้านในกัน
ได้ค่ะ
นะครับ นี่สตาร์ทแล้ว
สตาร์ทแล้วค่ะ เป็นเครื่องไฮบริดค่ะ
เด
ก็เลยเงียบ
อ่านะครับ คือตอนนี้เครื่องยนต์ยังไม่ทำงาน ก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ นี่ตัวจอเขาเรียกว่าจอ แอล อี ดี ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือโชว์สเกลปกติแล้วถ้าเป็น gen เก่าเนี่ยยังเป็นเข็มวัดอยู่ อันนี้เป็นจอดิจิตอลแล้วค่ะ
ใช่ อ่า เป็นดิจิตอลเต็มระบบเลยด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ ต้องบอกเลยว่าจอกลางนี้ใหญ่มากๆนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นจอขนาดกี่นิ้วครับ
สิบสี่ นิ้วค่ะ
สิบสี่ นิ้วนะครับ ใหญ่แบบเต็มอลังการ แล้วก็ประเด็นคือพวกปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เยอะ
ใช่ค่ะ
มันดูแบบเรียบๆ clean clean ไปเลยนะครับ แสดงว่าตัวจอนี้ก็ต้อง control พวกตัวระบบพวกแอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อันนี้เขาทำอะไรได้บ้างครับตัวจอตัวนี้
เด่นๆเลยก็คือปรับพวกระบบแอร์
ครับ
เชื่อมระบบกันหรือว่าจะปรับเป็นพวงมาลัยอุ่นก็ได้ หรือว่าจะเป็นปรับเบาะอุ่นร้อนเย็นพวกนี้ก็ได้ค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ลูกค้าบางคนค่ะ แบบว่าอยากเชื่อม Apple CarPlay Android Auto จอนี้ก็มีเหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็รวมถึงปุ่มตรงนี้นะคะเขาจะออกแบบมาดีไซน์ที่ล้ำขึ้นมาหน่อย
ครับ
ซึ่งปกติ gen เก่าเนี่ยเขาจะไม่ได้มีอะไรแบบนี้ อันเนี้ยแน่นอนว่ามีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันแบบนี้
อ๋อฮะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็สิ่งที่โดดเด่นก็คือเห็นปุ่มนี้ไหมคะ
ครับ
อันเนี้ยปุ่มเนี้ยเป็นระบบ auto parking ค่ะ ก็คือเป็นการถอยจอดอัตโนมัตินั่นเอง
อืม
ใช่ ปุ่มนี้นี่ไม่ได้หาง่ายๆนะคะ
ครับ
<laughs> ไฮไลท์
ซึ่งจริงๆแล้วรถที่เขานำเข้ามาโดย Toyota เนี่ย ไม่มีตัวนี้
ใช่ค่ะ
อ่า เท่ากับจริงๆตัวนี้มีข้อพิเศษเลยก็คือมีตัวนี้ Auto Parking แล้วรถคันนี้เป็นรถใหญ่ด้วย บางคนแบบผู้หญิงขับอะไรเงี้ย พาลูกไป ถ้ามี Auto Parking ก็ง่ายขึ้น แล้วผมชอบอะคือแบบตรงนี้มันดูไม่มีอะไรเลย มันเรียบๆมาก ปกติอะถ้ารถที่มีฟังก์ชันเยอะๆเนี่ย ตรงเนี้ยพอเขาใหญ่เสร็จปุ๊บเขาก็จะต้องมีปุ่มแบบเยอะแยะมากมาย control ยากอะไรอย่างงี้ แต่เนี้ยคือแบบเรียบไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะมีเป็นไฟเรืองแสงสำหรับ น่าจะเป็นตัวปรับอุณหภูมิหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ น่าจะใช่อ่า
ใช่ค่ะ
ตัวปรับอุณหภูมิก็คือเป็นร้อนเย็นอะไรอย่างงี้นะครับ สวยงาม นี่ แล้วก็ตัวคอนโซลเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามันดูกว้างดูใหญ่มากๆ ใครที่เป็นสายเครื่องเสียงนะ ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าได้มานั่งคันนี้เนี่ย เห็นเวทีเสียงหรือว่าคอนโซลด้านหน้าเนี่ย สามารถทำเป็นแบบเวทีเสียงสวยๆได้เลยนะ โอ้โห คือแบบสวยอะตรงหลุมตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันคือหลุมอะไร
มันเป็น Head Up Display ค่ะคนขับจะมองเห็นไว้มองพวกแบบเลขไมล์หรือว่าระบบเอ่อ
อ่า ครับ
Adaptive Cruise Control อะไรพวกเนี้ยค่ะอ๋อแล้วก็
อ๋อ
คันนี้ค่ะเป็น Vellfire ใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ gen นี้มี Paddle Shift มาด้วยนะคะ
อ๋อ
สุดยอดมาก
นี่แล้วก็ตัวพวงมาลัย ต้องบอกเลยว่าออกแบบได้ดูล้ำแล้วก็ดูสวยมากนะครับ เป็นพวงมาลัยลักษณะที่เป็นแบบสามก้านนะครับ แล้วก็จะมี multifunction อยู่ตรงกลางหมดเลย เนี่ยผมชอบมากเลยอะสวยมากเลยอะแล้วก็คันนี้พวกระบบเกียร์อันนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมีตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ นี่มีตัว wireless charging
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็สามารถเอาโทรศัพท์วางได้เลยสำหรับโทรศัพท์ที่มีระบบ wireless charging นะครับ โหตัวสายต่อ ยู เอส บี ต่างๆมีเยอะมากเป็นลักษณะของตัว Type C แล้วนะครับมีทั้งตรงนี้ตะกี้ผมแอบเปิดข้างในนี้ก็มีด้วยนะครับนี่ในนี้ก็จะมีตัวต่อสำหรับตัว ยู เอส บี Type C นะครับมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ
ค่ะ
แสดงว่าอันนี้ก็ต้องสามารถเชื่อมต่อพวกระบบ Entertainment ได้
เชื่อมได้ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็เป็นพิเศษนะสามารถเปิดได้สองฝั่งนะครับสำหรับฝั่งนี้ก็เปิดได้ด้วย
อืม
มันถอดออกไปเลยได้ไหม <laughs> นี่นะครับเฮ้ยสวยอ่ะแล้วก็ภายในเขาจะเป็นลักษณะของสีที่เป็นแบบ
ไม่ได้ค่ะ
two-tone นะครับก็คือจะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยสีที่เป็นออกสไตล์สีเหมือนน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเขาเรียกว่าสีอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ Sunset Brown ค่ะ
Sunset Brown วัสดุต่างๆที่เขาเก็บถ้าเป็นโครเมียมปกติเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะเหมือนอ่า black chrome เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
เหมือนภายนอกเลยนะครับตกแต่งได้แบบเข้าธีมมาก
บริเวณหนังภายในของ Vellfire คันนี้ค่ะก็คือเขาจะเป็นหนัง
ๆครับ
Nappa แท้ทั้งคันเลยนะคะ
อืม
ปกติแล้ว gen เก่าเนี่ยบริเวณคอนโซลด้านหน้าจะยังแบบไม่ได้หนังแบบนี้แต่คันนี้ค่ะเขาบุหนังมาอย่างดีรวมถึงแผงประตูด้านข้าง
ครับ ครับ
ก็จะเป็นหนังหมดเลยคือเพิ่มความ
อื
luxury มากค่ะ
ม นี่แล้วก็ตัวกระจกมองหลังผมแอบสังเกตว่าจริงๆมันคือกล้อง
ใช่ค่ะ มันเป็น digital inner mirror ค่ะ สามารถเปลี่ยนเป็นกล้องมองหลังก็ได้
ครับ
ตัวนี้สามารถปรับได้นะคะ ปรับซูม ปรับเอียง ปรับองศากล้องได้หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นกระจกมองหลังปกติก็ได้เหมือนกัน
อื ม ครับด้านบนอันนี้มีอะไรบ้างครับตัวปรับเยอะมาก
อัน อันนี้จะเป็นตัวเปิดซันรูฟค่ะ ทั้งสองฝั่ง
ครับ
สังเกตนะคะว่าตัวเนี้ยซันรูฟเขาจะแยกออกเป็นสองฝั่งแล้ว
อ่า
ปุ่มเปิดซันรูฟก็เลยจะมีสองฝั่ง มาถึงตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดประตูสไลด์ซ้ายขวาแล้วก็เปิดประตูหลังค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นไฟอ่านหนังสือปกติ
อืม
รวมถึงมีช่องเก็บของตรงนี้เพิ่มเข้ามา
ครับ
ใช่ เก็บแว่นตาหรือว่าผู้หญิงเก็บลิปกระจุกกระจิกอะไรพวกนี้คือได้หมดเลย
อ่า นี่คือภายในอ่ะรู้สึกเลยถึงความที่แบบว่ามันกว้างแล้วมันไม่มีความอึดอัดเลยอ่ะมันแบบนั่งเสร็จปุ๊บคือแบบ มองไกลด้วยแล้วแถมมันจะรู้สึกว่าเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ทำไปเลยคือแบบมือไม้คือแบบ แบบมันเหลือที่เยอะมากอันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะคือจะบอกว่าจริงๆอ่ะรถ Vellfire อ่ะมันไม่ได้เป็นรถที่เป็นรถผู้บริหารไว้สำหรับนั่งด้านหลังอย่างเดียวผู้บริหารก็สามารถขับแล้วก็รู้สึกสะดวกสบายได้เหมือนกันคือบางคนอ่ะไม่กล้าซื้อรถแพงๆหรือว่ารถ
ใช่
Vellfire พวกนี้เพราะว่ากลัวเดี๋ยวมาขับเองจะกลายเป็นคนขับอะไรอย่างงี้แต่จริงๆแล้วว่าด้วยความที่ด้านหน้าที่เขาออกแบบมาเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้เราเองเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของรถอ่ะเราก็สามารถขับแบบสะดวกสบายได้เหมือนกันเพราะดูอย่างตัวเบาะดิออกแบบดีไซน์แบบสวยมากแล้วก็รับการพิงแบบ นั่งสบายมากเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าไปดูกันว่าตรงฝั่งห้องโดยสารนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคไปครับ
อันนี้อันนี้ก็เป็น option นะคะ
ครับ
ใช่
อ่าก็คือเป็นบันไดมันจะเปิดตอนที่ประตูเปิดใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นค่ะ ที่มีเฉพาะ Grey Market Thailand ไม่มี
อื มเพราะไม่งั้นก็ต้องก้าวขึ้นมานี้เลยอันบนเลยนะครับอันนี้ก็ช่วยสำหรับอ่าคนสูงอายุหรือว่าเด็กอะไรเงี้ยครับก็สามารถขึ้นได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็พอเวลาประตูปิดมันก็จะหุบเข้าไปนะพอเวลาประตูเปิดมันก็จะยื่นออกไปแล้วก็ด้านหลังโอ้โหบอกเลยว่า
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สุดยอดมาก คือของเก่าว่าดูสบายแล้ว เคยนั่งของเก่า พอมานั่งของใหม่ต้องบอกเลยว่า มันเหมือนเดิมนะ คล้ายๆเดิม แต่พอเข้ามานั่งจริงๆแล้วอะความรู้สึกมันจะรู้สึกเลยว่ามันกว้างขึ้น
ค่ะ
แล้วมันก็รู้สึกว่ามันโปร่งขึ้นจริงๆ แบบชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยที่ดูเหมือนจะคล้ายๆเดิม แต่พอนั่งเสร็จปุ๊บโอ้โหคือสัมผัสพวกหนังต่างๆ กับความรู้สึกอะมันคนละ feel นะครับ อยากให้มาลองจริง ๆ แบบเนี้ยเราบอกไปยังไงก็ไม่รู้สึกเท่ากับเรามานั่งเอง แล้วอย่างตัวเบาะ อันนี้เห็นบอกว่าเป็นตัวเบาะไฟฟ้าทั้งหมด
ใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้ปรับยังไงใช้ยังไงบ้างครับ
ตัวปรับเบาะอะค่ะเขาจะอยู่ด้านข้างตรงนี้
ครับ อ่า
บริเวณพนักพิงกับที่รองน่องอะค่ะ จะเป็นไฟฟ้าจะสามารถปรับได้จากตรงนี้เลย
อ่า
แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาค่ะ ของตัวเจนเนี้ยเลยอะปกติเขาจะมีปรับแค่เออพนักพิงกับรองน่องใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเขาจะมีปรับเป็นเหมือนเบาะอุ่นร้อนเย็นได้ด้วยใช่
อื ม
มีพัดลมออกมา จะทำให้ผู้ที่นั่งบริเวณห้องโดยสารตอนกลางอะค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบสะดวกสบายมากขึ้นเวลาเดินทางไกลอะไรแบบนี้
อย่างเบาะหนังอ่ะบางทีถ้าเรานั่งนานๆเนี่ยบางทีเหงื่อออกมันไม่มีที่ระบาย ถ้าเกิดอันเนี้ยมันมีเบาะมีลมเป่าอ่ะมันก็โอเค
อืม ใช่ค่ะ
แล้วหน้าหนาวอ่ะต้องบอกเลยว่าตอนหนาวนี่มันก็หนาวจัดจริงๆนะนะครับเวลาออกต่างจังหวัดเนาะอันนี้ก็คือมีเบาะมีตัวเป่าเบาะด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีปรับร้อนเย็นได้ด้วย ในตัวเบาะด้านหลังด้วย
จ้ะ ใช่ค่ะ
นะครับ นี่แล้วก็ซันรูฟที่บอกแยกเป็นสองฝั่งเลย เคยมีมาแล้วที่แบบว่าเถียงกันสองคน
อืม
สามีภรรยา
อ๋อเหรอคะ
คนนึงอยากเปิดคนนึงไม่อยากเปิดอะไรอย่างนี้
อ๋อ
สงสัยเขาน่าจะเอาจุดนี้มาเล่นตรงนี้ แล้วจริงๆซันรูฟก็สามารถที่จะปิดได้ป่ะครับ
สามารถปิดได้ปกติแล้วถ้าเป็น gen เก่าอ่ะไอตัว moonroof อันเนี้ย
ครับ
ก็คือจะต้องปิดแบบ manual เท่านั้นไม่มีไฟฟ้า
อ่า
แต่ว่า gen เนี้ยตัวเนี้ยเขาเพิ่มเข้ามาเป็นไฟฟ้าหมดเลยค่ะทั้งสองฝั่ง
อ๋อ ครับ อ่า
แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะ ระบบแอร์
ครับ
ปกติแล้ว gen เก่าเนี่ยระบบแอร์เขาจะอยู่เอ่อริมริม
อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยเขาเหมือนกับว่าตอบโจทย์กับผู้โดยสารตอนหลังมากขึ้นค่ะ ให้ระบบแอร์ flow แล้วก็โดนผู้โดยสารมากที่สุดก็คือย้ายมาอยู่ตรงกลางแอร์จะสามารถออกได้สี่ทิศทางเลยกระจายความเย็นได้ทั่วถึงยิ่งขึ้น
อืม ครับ อ๋อ มันก็จะถึงตำแหน่งของหน้าเราอะมากขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับเออ แล้วก็ที่สำคัญเลยเหมือนนี้จะมีแอร์ตรงนี้ด้วย ก็จะมีตำแหน่งแอร์ตรงฝั่งนี้ด้วย มีไฟ อันนี้เป็นไฟ
ไฟ เอ ซี ร้อยโวลต์ค่ะ วัตต์เขาก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย
เพราะว่าจริงๆ อันนี้เป็นตัวญี่ปุ่นไง ญี่ปุ่นเขาใช้ไฟ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ ตรงนี้อันนี้คือช่องอะไรอ่ะ
เป็นช่องเก็บของค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นช่อง
ที่วางของ
ใช่ค่ะเป็นช่องเก็บขืองที่เพิ่มเข้ามา
อ ม
อันนี้ค่ะ ปกติแล้วถ้าเป็นเจนเก่าอ่ะ ตรงที่จับตรงนี้มันจะไม่ได้ใหญ่เต็มมือแบบนี้นะคะ
ครับ
ใช่ รวมถึงที่จับตรงนี้ก็เหมือนกัน
อืม
จะเป็นที่จับสาม step แบบนี้ บุหนังมาอย่างดี ยาวขึ้น จับได้ถนัดมากขึ้น เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ ในการก้าวขึ้นรถ มีช่องเก็บของสองช่องนะคะ
ครับ
ตรงนี้
อ๋อ
หรือว่าด้านข้างตรงนู้นก็มีนะคะ
ครับเราเคยเห็นตัวเก่ามาแล้วเคยนั่งตัวเก่ามาแล้วเราก็รู้สึกว่าทีแรกตอนที่เราเห็นการเปิดตัวเนี่ยเรานึกว่ามันคล้ายๆ minor change
ค่ะ
เพราะภายนอกเองอะทรงอะไรต่างๆเนี่ยมันคล้ายๆเดิมมากๆแต่พอได้มาสัมผัสของจริงเนี่ยเราจะได้รู้สึกเลยว่าจริงๆแล้วมันไม่คล้ายเดิมเลยนะความโอ่อ่าของตัวรถเนี่ยมันมากขึ้นความกว้างของตัวรถมันกว้างมากขึ้นแล้วก็การดีไซน์ต่างๆเนี่ยมันดูลงตัวมากขึ้นอย่างตัวนี้อันนี้มันคือตัวทำอะไรอะ
อันนี้เป็นที่วางแก้วค่ะ
อ๋อวางแก้ว
สามารถเปิดแบบนี้ สังเกตไหมคะว่าบริเวณขอบของเขาก็จะ รมดำแบบนี้
แต่ภายในรถเนี่ยสีตัวที่เขาตัดมาเนี่ยมันจะเป็นสีคล้ายๆพวกสี copper เนาะออกสีทองแดงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งให้มันตัดกับตัวสีของตัวหนังดูพรีเมียมมาก
ด้านบนก็มี แล้วก็สามารถปรับเป็น ambient light ได้ด้วยนะคะ ปรับสี
อ่า ครับ
เจนนี้สามารถปรับได้ หกสิบสี่ สีเลยนะคะ
หกสิบสี่สีคือภายในมันลงตัวเราไม่ต้องทำอะไรกับรถแล้วอะคือถ้าใครที่ชอบความแบบเรียบๆหรูๆแล้วก็สบายตาคือถ้าเบาะสีที่มันสว่างเกินไปบางทีเรานั่งเนี่ยมันก็จะแบบมาดูสว่างเกินไปแต่บางคนเนี่ยเขาจะชอบสีแบบทึมๆหน่อยแบบเออพอนั่งในรถเสร็จปุ๊บมันรู้สึกผ่อนคลายดูแบบมืดสุขุมอะไรเงี้ยสีเนี้ยให้ความรู้สึกแบบนั้นเลยนะครับตัวพรมอันนี้เขาก็จะมีพรมมาให้
ใช่ค่ะอันนี้เป็นพรมจากโรงงานญี่ปุ่นเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ อืมปกติด้านฝั่งเนี้ยเราเคยนั่งแล้วแหละแต่ไม่เคยนั่งข้างหลังไม่รู้ว่าข้างหลังเนี่ยแบบพอนั่งเสร็จปุ๊บอารมณ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปนั่งด้านหลังกันบ้างดีกว่าแต่ก็คงไม่ค่อยมีใครนั่งมั้งตรงนี้
<laughs> ด้วยความที่รถมันกว้างขึ้นตรงนี้ก็คือ กว้างแล้วนะคะ
ครับ
ใช่ ตัวเก่าก็คือไม่ได้แบบกว้างขนาดนี้
อืมเฮ้ยแต่จริงๆตะเกียบนึกว่าแคบมันมันเลื่อนไปชิดด้วยแหละ
ค่ะ
นึกว่าแคบแต่พอมานั่งเสร็จปุ๊บมันไม่แคบนะ
ค่ะ
สมมติถ้าเกิดว่าอ่ะเป็นเจ้าของบริษัทก็นั่งเราข้างหน้าไปมีคนขับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนี่ก็ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยเออก็ถือว่าโอเคแต่ลูกน้องก็นั่งแบบไม่ได้อึดอัดนะสังเกตว่าฝั่งด้านหน้าเนี่ยจะเหลือที่เยอะมากนะจนจนเรารู้สึกว่าข้างหลังตรงนี้เนี่ยเข้ามานั่งเนี่ยจะต้องแคบมากๆแต่ตอนนี้ผมยืดขาได้แบบสุดขาเลยอะแล้วก็ยังมีพื้นที่ที่จะแบบวางกระเป๋าด้านหลังได้อีกสักสองสามใบสบายๆที่ชาร์จแบตอันนี้คืออะไรครับ
มีเป็น บลายค่ะ
เป็นม่านไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ มีม่านไฟฟ้าด้วยและอย่างนี้ม่านไฟฟ้ามีรอบคันเลยป่ะครับ
มีรอบคันค่ะ
อ๋อ
เจนเก่าอ่ะเป็นแบบปรับมือ
ต้องดึงขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเหมือนคัมรี่
แผงประตูก็เป็นแบบบุหนัง
อ่า ใช่
เล่นไม้
นะครับเห็นไหมแผงประตูจะเป็นเส้นสายเหมือนกับด้านหน้าเลยก็คือจะเป็นแบบบุหนังเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีลายเส้นสายตรงนี้แล้วก็จะมีลายไม้ข้างหน้าแล้วก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาในส่วนของด้านในก็คือเป็นอ่าทองแดง copper gold อยากได้ <laughs> ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับวันนี้ครับที่เราพาเพื่อนมาดูเจ้า Vellfire คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า ปกติเนี่ยอยากได้อยู่แล้วนะครับพอมาเจอคันใหม่เนี่ยอยากได้เข้าไปอีกนะครับถ้าใครที่คิดว่าตัวใหม่กับตัวเก่าเนี่ยไม่แตกต่างกันอ่ะอยากให้มาดูของจริงครับคือแค่เราเปิดประตูคันนี้เสร็จปุ๊บแล้วไปเปิดประตูตัวเก่านะครับเราจะรู้สึกเลยว่าประตูเนี่ยก็ไม่เท่ากันแล้วแล้วก็ในเรื่องของการเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับในเรื่องของคอนโซลในเรื่องของภายในต่างๆนะครับต้องบอกเลยว่าตัวใหม่เนี่ยเขาทำได้แบบลงตัวแล้วก็หรูหราแล้วก็เรียบร้อยมากๆนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้หนึ่งคันเลยทีเดียวถ้าสำหรับใครจะเข้ามาดูตัวจริงครับตอนนี้เนี่ยสามารถเข้ามาหาเราได้ยังไงครับ
ก็คือสามารถมาชมรถจริงได้ที่คาร์ลอฟศรีนครินทร์สำนักงานใหญ่ที่นี่ได้เลยค่ะ เรามีรถจริงพร้อมให้ลูกค้าทุกท่านค่ะได้รับชมนะคะ ส่วนหรือใครอยากสอบถามดีลพิเศษราคาพิเศษนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าที่ปรึกษาการขายของเราที่นี่พร้อมให้คำแนะนำและเสนอดีลพิเศษที่เหมาะสำหรับท่านแน่นอนนะคะ จะสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า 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 ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคันนี้เนี่ยพิเศษพิเศษคืออะไรรู้ป่ะปกติถ้าเกิดใครอยากที่ได้Alphard Vellfire โฉมใหม่ตัวนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยถ้าเข้าไปซื้อต้องจองนะครับแล้วก็รอรับรถเนี่ยน่าจะประมาณเกือบเกือบปีหน้า
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับแต่สำหรับใครที่อยากที่ได้รถเลยนะครับมาที่คาร์ลอฟวันนี้ครับคุณสามารถซื้อคันนี้นะครับแล้วก็ออกไปขับได้เลยนะครับต้องบอกเลยว่าพิเศษสำหรับคุณเท่านั้นนะครับใครอยากได้รถไวครับใครอยากได้รถเลยนะครับก็สามารถติดต่อคาร์ลอฟได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Vellfire คันนี้โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องออยมาก
ค่ะ
นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วที่นี่มีรถหลายคันมากๆที่สวยๆนะครับแล้วก็เป็นรถแปลกๆรถนำเข้าที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนถ้าเห็นแล้วต้องชอบนะครับไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาเจาะใหม่นะครับส่วนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ